น้ำหนึ่งจะชอบโชว์ผัวอยู่แล้ว
ดูเฟซ
เฟซน้ำหนึ่งชอบโชว์ผัวอยู่แล้ว
ใช่ นี่เป็นคุณพ่อนะคุณพ่อลูกสามแล้วนะโอเค เวลาผู้ชายไปเจอผู้หญิงถ่ายรูปนะฮะให้เผื่อใจไว้ 70% นะครับก่อนจะโดนหลอกเหมือนผมนะฮะก็พูดเล่นแต่ว่าผู้ชายเวลาเจออะไรที่มันสวยๆก็เผื่อใจไว้ 70% นะฮะมากกว่าตัวจริง
แนะนำว่าวิดีโอคอลคุยค่ะในแสงธรรมชาตินะคะ
ใช่หรือว่า
แสงธรรมชาติ
นัดเจอก็ได้ตัวจริงอะไรเงี้ยเผื่อจะได้รับกันได้
คือน้ำหนึ่งเป็นคนที่ชอบผู้ชายที่สะอาดดูสะอาดสะอ้านนะคะ
กินข้าวก็สะอาดไม่เคยหกสักเม็ดเลยแต่มีผู้หญิงบางคนที่แบบกินแล้วสกปรกมากนะฮะ
เรา ใช่ไหม
กินแล้วก็
ใช่ไหม
มันเลอะเอาง่ายๆขนาดเป็นผู้หญิงแต่ก็ยังเลอะเทอะก็มีความสามารถที่รีดกีบผ้าให้มีสองกีบได้จนมาขายเองจนลงทุนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเยอะแยะบานปลายให้เขาจนทุกอย่างแล้วนะครับ
นี่ค่ะผู้สนับสนุนหลักนะคะ
ใช่ ก็เห็นเขาอยากขายก็ขาย
หุ่นนะคะ หุ่นและผิวพรรณนี้ได้จากพระประแดงนะคะพระประแดงปะ